ปล่อยหอยปังลงบ่อเป็นวันที่ 3 ผลจะเป็นอย่างไรไปติดตามกัน ในคลิปเลยครับเพื่อนๆ หัดทำเกษตรยามว่างและซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวันที่ 3 ของการปล่อยหอยลงบ่อนะครับ ครับโดยปกติแล้วช่วงเช้าๆนะครับ อันนี้ ช่วงเช้าของวันที่ 3 นะครับ ที่เราปล่อยหอยลงบ่อไปนะครับ หอยปังนะครับเพื่อนๆที่เราซื้อมาเป็นกิโลกิโลนะครับ เอาเช้านี้เรามาดูนะ กันนะครับว่า ไอตัวใหญ่จะข้ามมาหาตัวเล็ก มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆจะมาแอบกินตัวเล็กไหมนะครับ ไปแล้ว1ตัวนะครับ จับออกไปแล้ว1ตัวเมื่อกี้นะครับ หอยใหญ่เรากั้นอาณาเขตไว้ก็ยังข้ามเข้ามาหาหอยเล็กนะครับเพื่อนๆถ้าหอยใหญ่ข้ามมาหาหอยเล็กก็เรียบร้อยครับ หอยเล็กเข้าเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ1คำประมาณ4ตัว5ตัวได้นะครับ ผมเห็นอยู่ นะครับ เขาจะอ้าปากล่อให้หอยเล็กไปติดกับนะครับ แล้วเขาก็จะปิดฝาปากลงไปเลยนะครับ เหมือนกับอมไว้นะครับเพื่อนๆแล้วค่อยกลืนทีหลังนะครับ เสร็จแน่นอนครับตายไปหลายตัวเลยครับ ถ้าข้ามมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆบ่อยังไม่เสร็จครับ ยังไม่มีเวลาไปทำบ่อเลี้ยงเลยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอาไว้ในบ่ออนุบาลไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ออกไปแล้ว1ตัวนะครับ ตรงนี้มี3หรือ4ตัว นะครับ ตรงนี้มี4ตัวนะครับ2 5ตัวครับเพื่อนๆ เอาออกไปอีก5นะครับ รวมกับเมื่อกี้เป็น6ตัวแล้วนะครับ จะมีอีกไหมนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเก็บออกก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะมากินหอย7 8 8ตัวแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ต้องเอาออกนะครับ ก่อนที่เขาจะมากินหอยตัวเล็กของเรานะครับ หอยอนุบาลของเรานะครับ เพื่อนๆไม่เก็บออกไม่ได้นะครับ เผลอเป็นไม่ได้ครับ เผลอเป็นแอบมุดดินเข้ามาเลยนะครับ น่าจะเข้าจากด้านล่างนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่น่าจะเข้าไม่น่าจะปีนเข้ามานะครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้กดไอ แผงกั้นพลาสติกลงเยอะเดี๋ยวบ่อจะรั่วนะครับ ก็เลยเอาค้างดินไว้เฉยๆเขาอาจจะมุดเข้ามานะครับเพื่อนๆนะครับ จริงๆแล้วฝั่งโน้นก็มีเนินดินเหมือนกันนะครับ แต่เขา เนี่ยมีร่องรอยเขามามุดดูมุดดินอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เห็นเป็นโฟมอ้าวตกน้ำไปแล้ว1ไข่ครับ ถ้าไข่ตกน้ำก็รีบเอาขึ้นนะครับเพื่อนๆไข่อยู่กับความชื้นได้แต่ไม่แนะนำให้เปียกนะครับ อยู่กับความชื้นได้นะครับ ไข่หอยปังนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีเนินดินนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่เขาไม่อยู่นะครับเขาชอบไปมุด อยู่กับหอยเล็กนะครับ ถ้าไปอยู่กับหอยเล็กโอกาสที่เขาจะกินหอยเล็กมีเยอะ เพราะว่าเขาแบ่งแยกไม่ได้หรอกว่า ไอ้กลมๆเนี่ยตัวไหนเป็นหอยด้วยกันตัวไหนเป็น อาหารเม็ดนะครับเขาไม่สามารถแยกแยะได้นะครับ เขาก็ต้องกินเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เราพยายามจะให้เกิด การสูญเสียน้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆก็ยังไม่เห็นหอยลอยนะครับเพื่อนๆนะครับ อาจจะตายแล้วยังไม่ลอยก็มีนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าเลี้ยงแล้วจะไม่ตายนะครับ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหอยก็ต้องมีตาย เป็นเรื่องปกติถ้าไม่ตายเลยก็ล้นโลกละครับพี่น้องเอ้ย นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มีตายมีเกิดใหม่นะครับ ปะปนกันไปครับเพื่อนๆครับ แต่จะตายเยอะตายน้อยก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งถ้าตายเยอะเราก็ต้องหาปัญหาแล้วล่ะว่า เกิดจากอะไรหอยถึงตายนะครับ น้ำไม่ดีดินไม่ดี อาหารไม่ดีแดด อุณหภูมิ หรือว่าเขาติดเชื้อโรคอะไรมานะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูช่วงเย็นๆครับ จะมีการตายเกิดขึ้นไหม นะครับเพื่อนๆสำหรับหอยปังของเราที่ซื้อมาจากตลาดโลละ80 บาทนะครับ ที่ คัดเลือกแล้วเอามาปล่อยลงบ่อนะครับ เอาเดี๋ยวไปดูช่วงเย็นกันเลยครับเพื่อนๆตัดภาพไป นะครับ อันนี้เป็นภาพช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นๆลอยขึ้นมา4ตัวครับ เรียบร้อยดีมากนะครับ เริ่มมีกลิ่นแล้วครับเพื่อนๆนะครับ เห็นหอยลอยอยู่เห็นปากปิดสนิทไม่อย่าคิดนะครับว่าเขาไม่ตาย นะครับ อย่าคิดว่าเขาไม่ตายนะครับ จริงๆแล้วให้จับเขย่าดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้จับเขย่าดูนะครับ บางทีถ้าเขย่าแล้วเป็นน้ำไหลออกมาก็คือตายนะครับ ถ้าเขย่าแล้วมีอะไรกลิ้งอยู่ข้างใน อันนั้นก็คือน้ำนะครับ กับตัวหอยนั่นเองก็คือตายแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่เขย่าแรงๆไม่รู้นะครับ แต่ผมก็ตอบไม่ได้นะครับว่าหอยตายเพราะอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆเพราะว่า เราไปซื้อหอยกิโลมา หอยไม่รู้เขาเก็บขึ้นมากี่วัน ไม่รู้ว่าเขาเก็บมาจากบ่อแบบไหน เขาเลี้ยงบ่อแบบไหน ดินน้ำเขาเลี้ยงเป็นดินน้ำแบบไหนนะครับเพื่อนๆ หอยเกิดการกระแทกชอกช้ำช้ำในมาไหม อันนี้เราไม่รู้นะครับเพื่อนๆ ผมถึงพาคัดหอย ขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3นี่ก็คือการคัดหอยขั้นที่4นะครับ จะเหลือรอดกี่ตัว นะครับ จากหอย100กว่าตัวนะครับ อันนี้เป็น ในส่วนของ ไข่ที่อนุบาลอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ หอยที่ได้มา 130 กว่าตัวคัดออกทีละรอบทีละรอบนะครับรอบละ20ตัว20ตัวนะครับ เหลือหอยทั้งหมด68ตัวตอนนี้ตายไป4ตัว นะครับก็เหลือ64ตัวแต่ไม่รู้ว่าตายจมน้ำอยู่อีกกี่ตัว นะครับ หอยเล็กครับหอยเล็กนะครับอยู่ตามพื้นดินนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีหอยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นหอยนะครับเพื่อนๆ นะครับ เมื่อไหร่ที่เราสูบน้ำออกจากบ่อเมื่อนั้นแหละนะครับเราถึงจะเห็น หอยตายอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเรามองเห็นก่อน ให้รีบเอาออกเลยนะครับเดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อโรคนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเชื้อโรค ทำให้น้ำติดเชื้อนะครับแล้วหอยจะติดเชื้อ แล้วก็จะลามไปเรื่อยๆนะครับให้ถ้าหอยตายเยอะให้รีบถ่ายน้ำเลยนะครับถ้าผิดปกตินะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ใช้พวกEM อะไรประมาณนี้ หรือว่าด่างทับทิมนะครับ มาช่วยจัดการน้ำนะครับ ให้น้ำทำการฆ่าเชื้อนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเพื่อนๆนี่เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่ก็จับคู่กันอยู่แบบนี้แหละ นะครับ จับคู่ดูดีกันอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เป็นฝั่งบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่จับคู่เห็นจับคู่อยู่ 2-3 คู่นะครับ อีกไม่กี่วันก็คงจะได้ไข่ 2-3 ไข่ละมั้งนะครับ ทีนี้เราข้ามมาดูในส่วนบ่อ อนุบาลลูกหอยปังบ่อเก่านะครับเพื่อนๆบ่อที่1นะครับ นี่กายภาพ ในบ่อก็มีเนินดินแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆพื้นปูด้วยดินนะครับ นี่เขาก็อยู่แบบนี้แหละตามจอกตามแหนนี่แหละนะครับเพื่อนๆ ผมอยากเอาจอกเอาแหนออกเหลือเกินนะครับมันรก แต่เอาออกไม่ได้กลัวหอยติดออกไปกับรากของผักตบผัก จอกแหนนี่แหละนะครับกลัวหอยติดออกไปนะครับเสียดายนะครับ หอยหนึ่งตัวกว่าเราจะเลี้ยงได้กว่าเราจะเพาะได้นะครับ นี่นะครับก็เพาะมาจากตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ พฤษภามิถุนาวันนี้ก็กรกฎาแล้วนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่2วันที่3กรกฎา นะครับ นี่นะครับเขาก็อยู่แบบนี้แหละนะครับ กินใบบัวนะครับชอบมากเลยหอยชุดนี้ชอบกินใบบัวครับ อาหารไม่ค่อยกินเท่าไหร่ นะครับนี่ตัวใหญ่ครับรุ่นใหญ่ครับ เท่านี้เกือบนิ้วโป้งแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้หอยน่าจะ2 เดือนกว่าแล้วนะครับ แหมมองไม่เห็นนะครับ กล้องก็มัวมัวนะครับ กล้องโดนน้ำเมื่อกี้นะครับ ครับผมก็ นะครับมาอัปเดตอาการให้ฟังยามเย็นนะครับ อันนี้ก็ เป็นบ่อ อนุบาลกับบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อยู่ข้างหลังนะครับสำหรับหอยปังนะครับ สำหรับ <coughs> บ่อหอยปังที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับ2 กิโลนะครับเพื่อนๆ2 กิโลปล่อยไปแล้ว3 วันนะครับ3 วันก็เห็นตายไป4 ตัวนะครับ ในส่วน หอยอนุบาลนะครับ ก็ ตัวขนาดเท่านิ้วโป้งแล้วก็มีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่าน แล้วก็สวัสดี FC ทางช่องเกษตรทุกท่านนะครับ ก็เอามาเป็นเกร็ดความรู้เอามาแบ่งปันกันนะครับ ว่าเลี้ยงหอยก็มีตายบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้นี่แหละนะครับ เป็นหอยที่ตาย ในวันที่3นะครับ หลังจากปล่อยหอยลงในบ่อนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็ตายไป4 ตัวแล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ได้ตายยกบ่อนะครับ เพราะว่าหอยตัวนี้เป็นหอยซื้อกิโลนะครับ หอยที่เขามาขายให้เรากินนี่แหละนะครับ ตั้งใจจะซื้อมาไว้เพาะพันธุ์นี่แหละนะครับเพื่อนๆแต่วัยนี้ยังเล็กอยู่นะครับ จริงๆก็ควรจะเอารุ่นลูกมะนาวลูกโตๆนั่นแหละ ขนาดนั้นแหละนะครับ มาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอีก2 วันจะมาอัปเดตอีกรอบนึงว่าจะมีหอยตายเกิดขึ้นไหมนะครับ ก็ ลืมฝากช่องไปนะครับหัด <coughs> ทำเกษตรยามว่างแล้วก็ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ ฝากช่อง YouTube ทั้ง2ช่องด้วยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้สวัสดีครับ